サワディクラホームシュータカシ <laughs>、えー、今回、えー、タイがとても大好きで一、えー、年後一年のタイ語コースを回ることになってます岡田と申します想像、まあ、と選んだ理由としましては もともとインターネットとかも調べてもすごい有名な学校さんでもありましたしあの実際、まあ、あの勉強させてもらっていてあの学校の対応からあの授業の進行内容からすごいあの勉強しやすい環境が整っていると思いますで、まあ、今回そこで勉強していてあの1年間で、まあ、あのばっちりと対語はしっかり、えー、マスターできると思ってますので、えー、そんな対、まあ、語を覚えて、えー、1年後しかはもっともっとですねこの国でいてあのいろんなことを日本人として、えー、チャレンジしていきたいと思ってます อาสู้วいก็เย่อสิคุณยศส์คุณยศส์ว่ากしまเมืองสุดเลยว่าว่าเนมาสูมาเหตุที่เลือกว่าทมเป็นาญีุ่นคือตั้งแต่เด็กผมผูกพันกับาญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กแลคือตอนเด็กพ่อแม่เนี่ยขาเกมแล้วผมชอบเล่นเกมเกมทั้งหมดเเป็นสาญี่ปุ่นผมเคเห็นสาญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกว่าชอบพอโตขึ้นมาผม เลยมาเรียนภาญี่ปุ่นครับโรงเรียนนี้ค้าอย่ผมมาเรียนรู้สึกว่าสอนดีครับครูไม่ดุเชิงไปก็เป็นยังไงกับเด็กุดงใครก็ใจดีทุกคนครับสวัสดีครับชุอโคชิครับได้พิสัที่จะพมดก็ว่า 会に通っていた友、えー、人がえー、是非ともそうすると1番いいかということをえー、今回僕らの声に通わせていただくことになりましたえー、実際に通ってみてえー、先生たちにもわからないことがあれば、質問できる環境を豊富に提供してくれるので、僕たちもえー、一生懸命授業することができています。えー、会いにえー。英語を学ぶことがあればそう外へ行ってみるといいかもしれません。えー สวัสดีค่ะฉันชื่อกิสนาคะตอนนี้เรียนที่สอบสอทอได้หนึน่งปีกับสเดือนแล้วค่ะได้ความรู้จากที่นี่เยอะมากๆ แล้วตอนเด็กๆตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ชอบดูพวกดราเยมอนแล้วเราอยากรู้ความหมายภาษาก็เลยทําให้ตัวขึ้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาเรียนภาษาเพื่อให้รู้ความหมายจริงๆวัฒนธรรมจริงๆพอามาเรียนที่นี่แล้วก็ประทับใจน้นแต่คอร์ที่1นึ่งเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เรียนอยู่ที่คอร์สท้ายสุดของสถาบันนี้ก็สถาบันนี้ เหนทุกคนก็กเรียนด้ความเข้าใจาแล้วก็สนุกสนานยังไงก็ฝออากสถาบันที่นี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดียวยความยินดีมากๆค่ะ